ตอนนี้ก็อยู่เขื่อนแม่ทะลบนะครับ จะลงดำแถวๆนี้ครับ วันนี้ดูแล้วน้ำไม่ค่อยใสครับ แต่ก็เอามาแล้วครับ เดี๋ยวจะมาลองครับ ด้านหลังผมเป็นเขื่อนแม่ทะลบนะครับ เดี๋ยวจะมาดำปลากัน แล้วก็จะมาลองหน้ากากตัวนี้ครับ ซื้อมาจากช่างอาร์ตครับ ช่างอาร์ตเกาะพะงัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจะ work ไหมครับ ปกติใช้อีกตัวครับ อ่า อีกตัว เดี๋ยวมาให้ดูครับ นี่ครับ ปกติใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเล็กๆ สองเลน แล้วก็วันนี้มาใช้ตัวนี้ครับ สองตัว ครับ <coughs> ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ จากการที่ได้ลองใช้หน้ากากตัวนี้ ก็ดีครับ ที่แรกคิดว่ามันจะไอ้บังตาตรงนี้ฮะ ไม่บังนะครับ ชัดเจนครับ แล้วก็มุมมองกว้างครับ ยางดีครับ ยางนิ่ม ไม่กดหน้า ไม่เจ็บหน้าครับ